สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และวันนี้นะคะครูออยจะมาให้ความรู้วิทยาศาสตร์นักเรียนในเรื่องของพลังงานนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูจะให้ความหมายกับนักเรียนก่อนว่าพลังงานคืออะไรนะลูกนะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะสำหรับพลังงานหมายถึงสิ่งที่ไม่มีมวลนะคะไม่มีน้ำหนักไม่ต้องการที่อยู่นะคะแต่สามารถทำงานได้พลังงานมีหลากหลายรูปแบบนะลูกนะและสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานในรูปแบบต่างๆได้มากมายนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานนะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งมีอย่างหลากหลายรูปแบบเนี่ยมีพลังงานอะไรบ้างนะคะซึ่งครูออยนะคะได้ทำการสรุปไว้ในสไลด์นี้แล้วเด็กๆตั้งใจนะลูกนะก่อนอื่นนะคะเราจะเริ่มดูที่พลังงานไฟฟ้าสำหรับพลังงานไฟฟ้านะคะคือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนั่นเองค่ะถัดมาคือพลังงานแสงนะคะก็จะเป็นพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ พลังงานกลนะคะคือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงแล้วทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ส่วนพลังงานเสียงนะคะคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นพลังงานที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันจะแบ่งออกเป็น4รูปแบบใหญ่ๆ 1 คือพลังงานไฟฟ้าสำหรับพลังงานไฟฟ้านะลูกนะเป็นพลังงานที่อิเล็กตรอนนะคะเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนั่นเองค่ะส่วนพลังงานแสงนะคะคือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นพลังงานกลนะคะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงแล้วทำให้วัตถุมันมีการเคลื่อนที่ค่ะส่วนพลังงานเสียงนะคะคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะเด็กๆจำให้ดีนะลูกว่าพลังงาน4รูปแบบนี้นะคะแตกต่างกันอย่างไรนะลูกนะถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนรูปพลังงานหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งนะคะเริ่มที่การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนค่ะยกตัวอย่างเช่นเตารีดนะคะกาต้มน้ำแล้วก็หม้อหุงข้าวค่ะแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนะคะยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างแล้วก็โคมไฟในบ้านเราค่ะ ถัดมานะคะเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง ยกตัวอย่างเช่น วิทยุแล้วก็กริ่งหน้าบ้านของเราค่ะครูออยย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับการเปลี่ยนรูปพลังงานอีกรูปหนึ่งให้เป็นอีกรูปหนึ่งค่ะ เริ่มที่อันแรกนะคะ ถ้าเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ได้แก่เตารีด นักเรียนนึกภาพตามนะลูกนะ เตารีดนะคะ เราเอา ปลั๊กไฟเสียบใช่ไหมคะ จากพลังงานไฟฟ้ามาทำให้เตารีดของเรานั้นร้อนค่ะ ก็คือจากไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นความร้อนนะคะ ถ้าเป็นกาต้มน้ำ เราเติมน้ำใส่เข้าไปในกาใช่ไหมลูก แล้วเราก็เอาปลั๊กไฟไปเสียบนะคะ จากไฟฟ้าถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนค่ะ เราได้น้ำร้อนมานะคะ แล้วก็หม้อหุงข้าวเช่นกันค่ะแต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนะคะ ก็คือยกตัวอย่าง เช่น เวลามืดนะคะ ในบ้านเราเนี่ย เราก็เปิดไฟจากไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นแสงสว่างออกมานะคะ หรือว่าเวลานักเรียนอ่านหนังสือแล้ว ไฟในห้องของเราเนี่ยสว่างไม่เพียงพอ นักเรียนอาจจะเปิดโคมไฟนะคะ ก็คือจากไฟฟ้าเปลี่ยนออกเป็นแสงให้เรานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็น วิทยุนะคะ เป็นเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วิทยุแล้วก็กริ่งบ้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ พลังงานรูปหนึ่งเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ได้มากกว่า1พลังงาน ยกตัวอย่างเช่นโน้ตบุ๊ก1เครื่องนะคะ ถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าจะทำให้โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมีภาพมีเสียงนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราใช้งานโน้ตบุ๊กนะลูกนะ ถ้าเราสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าจะมีใบพัดความร้อนแล้วก็มอเตอร์เนี่ยทำงานเพื่อระบายความร้อนออกจากโน้ตบุ๊กของเรานะคะ และนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของพลังงานกล พลังงานเสียง พลังงานแสงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าเรื่องพลังงานจะยังเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรา แต่อย่างน้อยนะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วว่าพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง หรือพลังงานกลเนี่ย ถ้าอยู่ในชีวิตของประจำวันของเราเนี่ย ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ นักเรียนจะต้องรู้ว่าถ้าเปลี่ยนจากอีกรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างให้ได้นะคะว่าคืออะไร ถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อน นักเรียนอาจจะบอกว่าหม้อกระทะไฟฟ้าเป็นเตารีดก็ได้นะลูกนะ แต่ถ้าเป็นพลังไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงก็คือพวกหลอดไฟที่ให้แสงสว่างโคมไฟหน้าบ้านอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงก็ยกตัวอย่างเช่น วิทยุกริ่งหน้าบ้านหรือการที่เราพูดประกาศใหม่นะลูกนะของเสียงเป็นต้นนะคะ เสียงตามสายของโรงเรียนเป็นต้นนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะว่าพลังงานคืออะไรนะลูกนะ พลังงานมีกี่รูปแบบนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนรูปของพลังงานรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างคืออะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ